เอ้าแนะนำตัว
ครับผม วีพี ศิษย์จ่าต้นครับ
ครับวันนี้ก็ขยับมาเป็น104นะแต่ชิงแชมป์105
ครับ ครับ
เออน้ำหนักเมื่อกี้ชั่ง104เป็นไง
พอดีครับ
พอดีเลยน้ำหนักนี้เราได้คุมมาก่อนหน้านี้กี่โล
ประมาณ3 โลครึ่งครับ
3 โลครึ่งซ้อมที่ไหน
โชควิทยาครับ
ผู้บังผู้ซ้อมมีใครอยู่บ้างตอนนี้
มีชวนชมมี
เก็บตัวมากี่วันรวมๆแล้ว
จอมทัพ 3 อาทิตย์ครับ
ครับผมพรุ่งนี้ต้องเจอกับ
เพชรศรีนิลครับ
เพชรศรีนิล
เคยเจอไหม
ไม่ครับ
เห็นตัวรูปร่างแล้วเป็นไง
ได้ครับสบายครับ
พอกันเลย แล้วได้ดูเทปมายังเป็นไงเขามีอะไรบ้าง
ดูครับ ฝีมือครับ
พรุ่งนี้วางเกมวางแผนไงดี
เหมือนเดิมครับสไตล์
บูเหมือนเดิม
ครับ
ใครเชียร์เรานี่ไม่ต้องห่วงเลย
ครับ
เดินตั้งแต่ยกไหน
เดินรอดูนะครับ
เดี๋ยวก็เดี๋ยวดูก่อนเนาะ
ครับ
ล่าสุดชกไว้ที่ไหน
อ้อมน้อยครับ
เป็นไงวันนั้น
ชนะคะแนน
ชนะเลียงผามาโอ้โหความมั่นใจเป็นไง
ครับ เต็มร้อยครับ
เต็มร้อยอายุเท่าไหร่ละ
อายุ21ครับ
คนจังหวัด
ศรีสะเกษครับ
ไปปล่อยกิโล
50 51ครับ
พื้นเพเราเป็นมวยอะไร
ครับมวยเข่าครับ
ซ้ายหรือขวา
ขวาครับ
สูงร้อย
60ครับ
เราชกมวยทั้งหมดนี่ประมาณ
จำไม่ได้ครับ40 กว่าครับ
แล้วในชีวิตเคยชิงแชมป์ยัง
ไม่เคยเลยครับ
นี่คือครั้งแรกเลย
ครับ
ในชีวิตเลย
ครับ
ตื่นเต้นไหม
ตื่นเต้นครับ
เต็มที่ไหม
เต็มที่ครับ
โอเคขอบคุณครับ
อ้าว
นะครับ
ครับผมเพชรศรีนิลไทเกอร์มาแล้ว
ครับวันนี้ชั่งพิกัด103เนาะมาเกินประมาณ
ครับ
3-4 ปอนด์
ใช่ครับ
ซ้อมอยู่ไหนครับ
อยู่ค่ายไทเกอร์มาแล้วครับ
ว่ามันซ้อมมีใครบ้าง
มีสายเลือดกับสายโลหิตครับ
ครับเก็บตัวมากี่วันรวมๆแล้ว
ประมาณ2 อาทิตย์ได้ครับ
เคยเจอกับ VIP ไหม
ไม่เคยครับ
ได้ดูเทปดูเขามายังเป็นไงเขามีอะไรบ้าง
ได้ดู เขาเป็นมวยบู๊ครับ
วางเกมวางแผนไงดีพรุ่งนี้
ก็เรื่อยๆครับ
ตามสไตล์เราเนาะล่าสุดชกไว้ที่ไหนเนี่ย
ครับ ชกไว้ที่นี่ครับ
เป็นไงครับวันนั้น
ชนะคะแนนครับ
ชนะใครมานะ
ชนะ
ยุทธจักร
ยุทธจักรครับ
วันนั้นชั่งร้อยเท่าไหร่
101ครับ
101 102นะวันนี้103ก็ทำอีกหน่อย
ใช่ครับ
เราอายุใหญ่ละ
อายุ16ครับ
คนจังหวัดอะไร
คนจังหวัดตรังครับ
ไปปล่อยกิโล
ปล่อยๆประมาณ51ได้ครับ
ครับพื้นเพเป็นมวยอะไร
ไปฝีมือครับ
ซ้ายหรือขวาครับ
ขวาครับ
สูงร้อย
สูง160ครับ
เราชกมวยรวมๆประมาณ
40ได้ครับ
ฝากพี่น้องช่วยเชียร์พรุ่งนี้หน่อย
กับช่วยเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับผมทำได้ดีครับ
ครับ ครับ
เออได้